ท่านผู้ชมครับวันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยแบ่งปันความรู้ในแง่ของการใช้ชีวิตให้เกิดความสมดุล ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเราจะเห็นศัพท์คำพูดใหม่ๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ New Normal วิถีชีวิต รูปแบบใหม่ๆ หรือชีวิต ในวิถีรูปแบบใหม่ สิ่งเหล่านี้ครับก็บอกว่าเป็นการย้อนกลับให้เราได้เห็นถึงพิษภัยธรรมชาติที่ค่อนข้างจะรุนแรงทุกๆ ครั้งนะครับ ไม่ว่าสิ่งที่เราประเมิน ในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วความคาดหมาย หรือคาดการณ์ในอนาคตเป็นการพยากรณ์นะครับ ว่าเราอาจจะเจอภัยสงครามที่จะเข้ามารุกไล่พวกเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ หรือกำลังทางการทหารอย่างเดียวเท่านั้น แต่เรื่องความมั่นคงที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ จุลินทรีย์ เชื้อโรค หรือมหันตภัยต่างๆ ที่เข้ามารุกไล่เราเนี่ยเป็นสิ่งที่บางครั้งเรามองไม่เห็น หลายคนมีการเปรียบเปรยว่า ไวรัสโคโรนา หรือโควิด -19 เนี่ยจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของมหันตภัยของโลกใบนี้ที่กำลังสะทกสะท้านให้กับประชากรของโลก ณ ขณะนี้เอง 2 ล้านกว่าท่านเนี่ยนะครับติดเชื้อทั่วโลก 200 กว่าประเทศก็เช่นกันนะครับ มีเชื้อโรคเหล่านี้เข้าไปดำเนินการกับร่างกายของสุขภาวะของชุมชนสังคมเมืองต่างๆ มากมาย ตลอดจนการสูญเสียชีวิต ซึ่งถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญยิ่งหลายแสนรายในทั่วโลกนี้นะครับ ไทยเราก็เช่นกันนะครับกำลังที่จะมีการผ่อนปลนรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในระยะที่ 4 นะครับ ตอนนี้เองอยู่ในระยะที่ 3 อยู่ แล้วก็มีสถิติที่น่าสนใจ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับต้องพึงระวังต้องรู้จักการที่เราจะต้องดูแลตนเอง สุขภาวะของตัวเองของชุมชนของครอบครัวของสังคมขององค์การ นั้นมีความสำคัญเพื่อจะไปสะท้อนกลับไปถึงเรื่องของการดูแลสุขภาวะของประเทศไทยของเราจะตลอดจนเรื่องของการบูรณาการของโลกใบนี้นะครับเลยอยากจะย้ำเตือนถึงเรื่องของการดูแลสุขภาวะร่างกายให้เกิดความสมดุลสูงสุด ทั้งเรื่องของปัจจัยหมวดหมู่ที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ นั่นคือ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับร่างกายของเราใน 5 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ อากาศ อาหาร หรือแม้แต่เรื่องการขับถ่าย ตลอดจนเรื่องการออกกำลังกาย ตอนนี้เองก็จะมีเรื่องของการระวังดูแลว่าในเรื่องของการ ตรวจสุขภาพตลอดเวลา เราเข้าไปตามห้างสินค้าไปที่ไหนก็แล้วแต่หรือแม้แต่ตลาด เมื่อสักครู่นี้ผมมีโอกาสไปที่ร้านตัดผม ซึ่งเป็นร้านประจำเป็นร้านวินเทจนะฮะก็ต้องมีการตรวจเอ็กซเรย์ รูปแบบตั้งแต่หน้าผากเรามีการล้างเจลนะครับล้างมือปิดแมสนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของการ ตัดแต่งผมเนี่ยก็ต้องดูแลห่างกันประมาณหลายชั่วโมงเลยนะครับ ตอนนี้เองเขามีการจองคิว แล้วการผ่อนปลนครั้งนี้เองต้องพึงระวังนะครับเราเห็นเมื่อวานนี้มีข่าวว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีการติดเชื้อพร้อมกันหลายสิบคนณขณะนี้เองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เรา อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจกับโรคภัยลักษณะนี้นะครับ และตอนนี้เองฮะทางทุกภาคส่วนกำลังเร่งระดมในส่วนของการที่จะหาวัคซีน แล้วก็มาตรการต่างๆในการควบคุมดูแลตลอดจนเรื่องการผลิตยาวัคซีนออกมาเพื่อจะใช้กับทั่วโลกนะครับ แต่มีการคาดการณ์ว่าจะใช้ระยะเวลาเป็น10 กว่าเดือนนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างไรก็แล้วแต่ครับขอเป็นกำลังใจทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็บุคลากรของไทยของเรานะครับที่ช่วยกันเป็นด่านหน้าในการที่จะดูแล โรคภัยไข้เจ็บในสิ่งพวกนี้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ เราต้องเตือนตัวเอง รักษาตัวเองให้มากที่สุดตลอดจนเราต้องดูแลครอบครัว ให้มีการปลอดโรคปลอดภัยแล้วพบกันนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปผมจะไปแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ในยุคโควิด-19 ที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันต้องทำอย่างไรบ้างช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ